สวัสดีอาจารย์และเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง การหาและวิเคราะห์ข่าวสาธารณภัยที่สำคัญของประเทศไทย คือข่าวไฟไหม้โรงงานเฟอร์นิเจอร์ลาดกระบัง ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ไฟไหม้โรงงานเฟอร์นิเจอร์ลาดกระบัง ปี สองพันยี่สิบห้า เกิดเพลิงไหม้โกดังโรงงานเฟอร์นิเจอร์ในซอยฉลองกรุง ห้าสิบห้า เขตลาดกระบัง กรุงเทพมหานคร เริ่มต้นเมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสิบนาที ของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และยังคงควบคุมไม่อยู่เป็นเวลากว่า สิบสี่ ชั่วโมง จนถึงเช้าวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ การจัดการสาธารณภัย ระยะก่อนเกิดภัย ระยะเกิดภัย และระยะหลังเกิดภัยค่ะ ระยะก่อนเกิดภัย จากข่าวไม่มีข้อมูลชัดเจนว่ามีมาตรการเตรียมพร้อมพิเศษ เช่น การกำกับดูแลสารไวไฟ พลาสติก ก่อนเกิดไฟค่ะ โรงงานนั้นเก็บวัสดุเสี่ยงไฟ พลาสติก วัสดุที่ใช้ทำเฟอร์นิเจอร์ ซึ่งอาจเพิ่มโอกาสเกิดไฟอยู่แล้ว ระยะเกิดภัยนะคะ เพลิงเริ่มลุกที่โกดังคลังของโรงงาน เมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น ค่ะ ตามรายงาน ควันดำและควันที่มีสารเคมีรั่วไหลออกมา มีความเป็นอันตราย เจ้าหน้าที่จึงสั่งอพยพประชาชนรอบพื้นที่ใกล้เคียงเพื่อความปลอดภัย โดย Pollution Control Department ค่ะ เป็นหน่วยที่ดำเนินการตรวจสอบคุณภาพอากาศและประสานอพยพ มีการใช้โฟมดับเพลิงเพื่อควบคุมฮอตสปอตที่ยังคุเพื่อหยุดการลุกไหม้ซ้ำค่ะ ระยะหลังเกิดภัย หลังเหตุการณ์บริษัทผู้ดูแลโรงงาน King Kitchen Thailand ได้ออกมาขอโทษต่อชุมชนที่ได้รับผลกระทบ พร้อมให้คำมั่นว่าจะฟื้นฟูสภาพแวดล้อม และมูลเหตุที่เกิดควันกลิ่นเคมี หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ภาครัฐ พี ซี ดี อุตสาหกรรม ประเมินสภาพอากาศรอบๆ และตรวจสอบว่าโรงงานปฏิบัติตามมาตรฐานความปลอดภัยหรือไม่ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำในอนาคตค่ะ ปัญหาและผลกระทบจากสาธารณภัยค่ะ มลพิษทางอากาศ สุขภาพชุมชน ไฟไหม้ทำให้เกิดควันดำ มีสารเคมีอันตรายหลายชนิดจากวัสดุพลาสติก และเคมีภัณฑ์ที่ใช้ในโรงงานเผาไหม้ ทำให้ชุมชนโดยรอบเสี่ยงการสูดดมสารพิษ เจ้าหน้าที่ต้องอพยพและแจกหน้ากากป้องกันค่ะ ผลกระทบทางทรัพย์สิน โครงสร้าง โกดังคลังเก็บวัสดุได้รับความเสียหาย สูญเสียทรัพย์สินและอาจกระทบต่อการผลิตส่งออกสินค้า ส่งผลต่อธุรกิจและแรงงาน ตามลักษณะโรงงานและการควบคุมเพลิงค่ะ ผลกระทบต่อชุมชน ชุมชนใกล้เคียงได้รับผลกระทบต้องอพยพ อาจสูญเสียรายได้ หรือได้รับผลกระทบด้านสุขภาพจากควันและสารเคมีค่ะ การประเมินความเสี่ยงการเกิดสาธารณภัย โรงงาน คลังที่เก็บวัสดุไวไฟ เช่น พลาสติก วัสดุเฟอร์นิเจอร์ เสี่ยงสูงต่อไฟไหม้รุนแรง โดยเฉพาะถ้าไม่มีมาตรการป้องกันเพียงพอ ระบบไฟฟ้า สต็อกวัสดุการจัดเก็บ เหตุการณ์นี้สะท้อนว่าความเสี่ยงจริงถ้าโรงงานตั้งอยู่ใกล้ชุมชน ความเสี่ยงไม่ใช่แค่ทรัพย์สิน แต่รวมถึงสุขภาพและความปลอดภัยของคนในพื้นที่ ยิ่งต้องระมัดระวังเรื่องการจัดเก็บสารไวไฟ และการแยกโซนให้ปลอดภัยค่ะ การลดความเสี่ยงการเกิดสาธารณภัย การป้องกันการเกิดสาธารณภัย ติดตั้งระบบดับเพลิงและสัญญาณเตือนอัคคีภัย เก็บสารเคมีวัตถุดิบอย่างปลอดภัย ตรวจสอบมาตรฐานความปลอดภัยและใบอนุญาตโรงงาน จัดทำแผนป้องกันและอบรมเจ้าหน้าที่ชุมชน การควบคุมและลดผลกระทบ วัดคุณภาพอากาศรอบพื้นที่และเฝ้าระวังสารเคมี ใช้โฟมดับเพลิงหรืออุปกรณ์ดับเพลิงที่เหมาะสม ป้องกันการปนเปื้อนน้ำในคลอง แหล่งน้ำใกล้เคียง แจกหน้ากากและอุปกรณ์ป้องกันให้ประชาชนและเจ้าหน้าที่ การอพยพและความปลอดภัยประชาชน จัดจุดพักพิงชั่วคราวสำหรับประชาชน แจ้งเตือนและให้คำแนะนำประชาชนทันที จัดทำแผนอพยพสำหรับชุมชนใกล้โรงงาน การเฝ้าระวังและติดตามผล ส่งหน่วยตรวจวัดอากาศและน้ำหลังเกิดเหตุ ติดตามผลกระทบต่อสุขภาพประชาชน ปรับปรุงมาตรการการป้องกันอย่างต่อเนื่อง